สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราปิดร้านกันหนึ่งวันค่ะ กลับบ้านต่างอำเภอ แล้ววันนี้เราจะพาพ่อค้าเขาไปตะเวนหาอะไรกินในหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรอร่อยๆน่ากินบ้าง แล้วเราอ่ะจะไปกินอะไรกันบ้างค่ะ
วันนี้พาพ่อค้าเขามาชิมก๋วยเตี๋ยว ตั้งแต่สมัยเราอยู่เด็ก ตั้งแต่เด็กๆเลย กินมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ผ่านมาสามสิบกว่าปี
ก็ยังขายตั้งแต่ราคาสิบห้าบาทจนตอนนี้เท่าไหร่แล้วป้า
อืม สามสิบ
สามสี่
สามสิบขึ้นมาสิบห้าบาท ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วอ่ะจนตอนนี้ก็ยังอยู่สามสิบ
ใน
ใช่
เตาก็ยังเป็นเตาถ่านเหมือนเดิมคนดู
ใช่ นี่มาดูนี่มาดูเตามัน
นี่ สุดยอดอ่ะ
ดูเตาแกวะ
เออ ดูดิ ดีเด้อ
เฮ้ยจังไรแล
อืม
เดี๋ยวมาสุมเดี๋ยวมาสุมไฟให้แกก่อน
<laughs> มาสุมไฟมากินก๋วยเตี๋ยว
มาดังมาดังไฟให้แกก่อน
มาดังไฟช่วยป้า
ใช่
ร้านก๋วยเตี๋ยวคลาสสิก
ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่อะไรหรอกมันหิว
อืม
เดี๋ยวมันไม่ทันใจเดี๋ยวเออไม่ได้ไม่ได้มาดัง
ไม่ทันใจใช่ไหม เออ
มาดังไฟ
นี่คลาสสิกมากอ่ะ
เออ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่ดั้งเดิม
หิวแล้วนี่
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวป้าอ้อ เออชื่อป้าอ้อ แล้วเรามาที่ไรก็ต้องมากินอ่ะ
ใช่
ถ้าหิวก๋วยเตี๋ยวคือต้องออกจากเมืองมันมากินที่นี่
คือไม่ต้องออกมาจากเมืองอ่ะไม่ต้องกินข้าวมา
เออ
มารอกินก๋วยเตี๋ยวป้าอ้อเลย
มารอกินก๋วยเตี๋ยวป้าเลย แล้วก็มาลุ้นเอาว่าป้าจะเปิดหรือไม่เปิด
ใช่ ถ้าถ้าไม่เปิดก็ไปเรียกเอาเรียกเอาในบ้านนี่เลย
เรียกมาในบ้าน
เรียกเอาในบ้านเลย
บอกป้ามาขายก๋วยเตี๋ยวให้หน่อย
เออ มันไม่ได้นะถ้ามาแล้วไม่ได้กินนี่โมโหนะ
อืม อืม
หน่อย โหระพาเจลงเกิด
มา
มันอร่อยเนาะ มันต้อง นี
โหระพาเป็นการที่จะ
่
อืม
เดิน
ไม่เป็นไรค่ะ ชอบแบบนี้แหละ ไม่ต้องพร้อม ใส่ชูรสเยอะๆ นัวเองแหละ
เดี๋ยวมันก็แซ่บเอง
แล้วมันก็แซ่บ อืม ตักเลยเนาะ
บอลเนาะ
นี่อะไรอ๋อน้ำตาล
นี่ชามที่สองมาแล้ว
ไม่ใส่ไม่มีพริกเผาเหรอปะ
ไม่ได้ทำเลย
โอ้ไม่ได้ทำเลย
โอเค
ว่าจะทำยังไม่ได้ทำสักทีน้ำจิ้มสุกี้ก็ไม่ได้ทำ
อ่ะ ไม่เป็นไร กินอย่างนี้แหละ
นี่
จะขายจะขายสุกี้ขายไอ้ไอ้นี่ด้วย
วันนี้ วันนี้มาเหมือนมาแบบ วี ไอ พี อ่ะมาแบบ
อืม
แกไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ
คือมาไปไปเรียกแกมาทำให้กินอย่างนี้เลย
ใช่ เมื่อกี้แกยังทำสวนอยู่นู่นน่ะเนี่ยแกทำสวนอยู่นะไปเรียกแกมาเมื่อกี้
บอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาทำก๋วยเตี๋ยวให้กินหน่อย วี ไอ พี
วี ไอ พี จัดอ่ะ
อืม
ดูดิ
อืม ได้แล้ว
ตัวที่บอกมาเองแต่ตัวธุระ
โอ
ทาง้ที่มัวก็ไม่มัวมัวที่ใจตเรา
นี่
น้ำซุปแกยังหอมเหมือนเดิมเลยอ่ะ
อร่อยไหมเป็นไง
อร่อยอืมอร่อยน้ำซุปหอม
มันมัน ไม่ใช่น้ำตกมันนี่
วันนี้ไม่มีน้ำตกป้าบอก
นัว หอมนัว
<laughs> ไป
กินแล้ว
เดี๋ยวไปกินกันก่อน
ไม่ไหวแล้ว เที่ยงแล้วเนี่ยจะบ่ายแล้วเนี่ย
กินกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อ
ไม่ได้กินข้าว ใช่
อืม
ร้านค้าก็ปิดเจริญนะร้านเซ่ก็ปิด
ใช่ไหม เป็นไง
อื
การทานได้กับ
อืม
ม
กินไปของน้ำปั่นมันเอง
อร่อย
อืม นี่เส้นนุ่มๆหอม
ใช่ อืมบางวันนะเนาะ
แต่พอน้ำขึ้นมาใหม่ๆนี่อุ้ย ว่าเป็นขึ้นรถสิบล้อก็ว่าได้
ๆอืม
โอ้
สะพานเนาะสะพานสูงน่ะ
อืมใช่ใช่
เออ ดีนะตอนนั้นที่ว่าน้ำมันขึ้นมาไอ้บางคนแถวบ้านนะก็จะข้ามสะพานมาพอดีแต่ว่าข้ามไม่กล้าข้ามนี่นะสะพานมันก็หักน่ะ
อืม อืม
ไม่งั้นตายหมด
อืม ใช่
น้ำมันมาแบบ
น้ำมันมาเยอะเกินนี่บอก
แบบเยอะเกินกระทันหันเลยอย่างนี้นะแบบทางโน้นมันหักมั้ง
ปลาก็เยอะด้วย
คลิปนี้ยังไม่จบนะคะทุกคนร้านนี้เราเพิ่งเริ่มกินกันร้านแรกเองค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีร้านที่สองกันต่อค่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะว่าเราจะพาไปกินอะไรเด็ดๆอีกค่ะพรุ่งนี้เด็ดกว่านี้อีกค่ะทุกคน